ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง คำนิยาม จะเป็นส่วนหนึ่งของข้อที่ เจ็ด จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคุณภาพ ชื่อเสียง คุณสมบัติ หรือคุณลักษณะของสินค้าที่ใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ คำนิยามเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการกรอกแบบฟอร์ม สช ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ เพราะจะเป็นบทสรุปโดยย่อของสาระสำคัญที่เกี่ยวกับคุณภาพ ชื่อเสียง คุณสมบัติ หรือคุณลักษณะของสินค้า โดยคำนิยามสินค้าเกษตรสามารถเรียงเนื้อหาตามลำดับได้ดังนี้ หนึ่ง ชื่อสินค้าตามที่ระบุไว้ในชื่อภูมิศาสตร์ สอง แล้วตามด้วยคำว่าหมายถึง สาม ใส่ชื่อพันธุ์ สี่ ใส่คุณลักษณะหรือคุณภาพที่โดดเด่นเฉพาะของสินค้า ห้า ใส่สภาพภูมิศาสตร์ที่สำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพของสินค้า หากสามารถใส่ได้โดยย่อ หก ขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของสินค้านั้นอย่างชัดเจน โดยให้มีความสั้น กระชับ ครบถ้วน ได้ใจความครับ ยกตัวอย่างเช่น มังคุดในวงระนอง หมายถึง มังคุดพันธุ์เดียวที่มีทรงกลม ผลโต เนื้อสีขาวปุยฝ้าย เมล็ดมีขนาดเล็ก รสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ไม่เป็นเนื้อแก้ว ไม่มียางไหล ผิวเปลือกมันเรียบสวย เมื่อสุกเนื้อจะไม่ฉ่ำน้ำ และผลจะมีสีดำแต่กลีบเลี้ยงยังเขียว ซึ่งปลูกในพื้นที่บ้านผาพิง บ้านคอกช้าง บ้านหมอลำ ของตำบลในวงเหนือ และบ้านบุรีรัมย์ บ้านเนินทอง บ้านทับเหนือ ของตำบลในวงใต้ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนองเท่านั้น โดยหากเป็นสินค้าหัตถกรรม ก็เรียงลำดับเนื้อหาคำนิยามเหมือนกับสินค้าเกษตร เพียงแต่เปลี่ยนเนื้อหาบางส่วนดังนี้ หนึ่ง ชื่อพันธุ์ เปลี่ยนเป็นประเภทของสินค้า สอง สภาพภูมิศาสตร์ที่สำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพของสินค้า เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาอย่างย่อเท่านั้นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น โอ่งมังกรราชบุรี หมายถึงเครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตจากดินเหนียวสีน้ำตาลแดงสลับจุดขาว หรือดินสีมันปู ที่พบในเขตพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี และอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ทั้งประเภทเคลือบและไม่เคลือบด้วยน้ำเคลือบขี้เถ้า มีการตกแต่งลวดลายเป็นลายมังกรหรือลายอื่นๆ ทั้งแบบเรียบและแบบนูน รวมทั้งไม่มีการตกแต่งลวดลาย ซึ่งผลิตตามกรรมวิธีและขั้นตอนดั้งเดิมแบบจีน ที่ถ่ายทอดกันมาผนวกกับภูมิปัญญาของคนราชบุรี ในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี และหากมีข้อมูลมากเกินกว่าช่องที่กำหนด สามารถทำเครื่องหมายถูกในช่องเพิ่มเติมครับ บริเวณด้านล่างขวามือในช่องของหัวข้อนั้น และใช้ใบต่อที่เรียกว่า สช สิบสอง แนบหลัง สช ศูนย์หนึ่ง ได้เลยครับ การแนบเอกสารง่ายนิดเดียว แค่พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมในแบบ สช สิบสอง ครับ